สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับผม มื่อนี้พาพี่น้องมาพบกับอันเจ้าคูโบต้านะครับผม L สี่ เจ็ดศูนย์แปด S P นะครับผมเครื่องตัวนี้เครื่องยนต์ สี่สูบนะครับผมสี่สิบเจ็ดแรงม้าครับผม อันนี้งานนี้น้อยๆนะครับผม ใกล้เสร็จแล้วผมมาซ่าครับผม ดินตมเลยไงเนี่ย โอ้โห โอ้โห น้อง ไปได้ปะไปได้ปะ <laughs> เล่นหลายเลย เล่นเล่นเนี่ยมันเนี่ย อือหือ มุมครับกินมุมครับ ไม่ได้กินครับ <laughs> นักว่ากินมุม มาพบกับลุงหนวดนะครับผม ลุงหนวดขับเองเลยครับผมวันนี้ โอ้โหนะครับผมใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วครับผม อันนั้นหายังกันหาปลาบ่ <laughs> นี่ครับ โอ้โหครับผม อันนี้จะให้ดูจน อันนั้นเลยครับผม สุดยอดครับผม โอ้โห ลมก็แรงด้วยนะครับผมวันนี้ โอ้โห เลนสุดยอดนะครับผม เฮ้ย ปกติทุกปีจะไม่มีแบบนี้นะครับผม ทุกปีดินจะเป็น <laughs> ดินเป็นผงเลยครับ แต่มาปีนี้โอ้โหสุดยอดครับผม โอ้โห ครับ เหลืออีกสองร่องนะครับผม สาม ประมาณสามร่องนะครับผม โอ้โห สุดยอดครับผม อือหือ นี่ครับพี่น้องครับ โอ้โห ปิดจ็อบงานแล้วครับผม โอ้โห เหลืออีกเที่ยวหนึ่ง มาปิดพอดีครับผม อือหือลุงนวลครับผมสุดยอดครับลุงนวลครับผม โอ้โห โอ้โหโอ้โห ลุยเลยครับลุยกันเลยครับ อือหือ คูโบต้านะครับผม แอล ซี เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับผมเครื่องยนต์สี่สูบครับผมโอ้โห ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำครับผมนี่ครับผม เครื่องไดอินเจ็คชั่นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับผม จบเกมไหมครับผมจบเกมไหมครับ เสร็จเรียบอีกทุ่งหนึ่งนะครับผม ทุ่งนี้เนี่ยทุ่งเล็กนะครับผม มาแล้วครับ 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 มาแล้วครับโอ้โห โอ้โห โอ้โห อืม โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับผม